ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
คลิปนี้ก็จะพามารับชมพระขุนแผนหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่รุ่นคูณรวยมหาเสน่ห์ปีสามสิบหก
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาถ่ายทำให้รับชมกันทั้งหมดสามเนื้อเลยนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา
รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ฝังตะกรุดเงินสิบเก้า
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
ดอกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
และฝังพลอยเสกจีวรเกศาหลวงพ่อคูณและเป็นรุ่นที่ผสมมวลสารของเกจิดังทั่วประเทศเลยนะครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปทนลูกหลานเอ้ยดีละไป
ถ้าจะให้อ่านให้ฟังครับคงยาวเป็นหลายชั่วโมง
ยะ ถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาค
และพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อคูณท่านก็ได้ปลุกเสกถึงห้า วันเสาร์เลยทีเดียวและบางส่วนก็ได้แจกทหารพรานที่ปัตตานีไปใช้บูชานะครับ
รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
ล้วนต่างก็มีประสบการณ์ทางแคล้วคลาดเมตตามหานิยมที่เล่าเก่าขานกันมาอย่างไม่รู้จบนะครับ
ิ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชต
และพุทธคุณพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับก็รวมไปถึงด้านโชคลาภค้าขายร่ำรวยและด้านมหาเสน่ห์ดังชื่อรุ่นรวยมหาเสน่ห์นะครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
งั้นเดี๋ยวแอดก็จะพาไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ไปรับชมกันเลยครับ
Okay.
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโย
องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อขาวผงพุทธคุณฝังตะกรุดเงิน สิบเก้า ดอก มาชมความสวยงามด้านหน้าก่อนนะครับก็จะมองเห็นเกศาจีวรและพลอยเสกนะครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี
มาชมด้านข้างครับ
ลิสนิจังบุตตา
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ
ปะจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
แล้วก็ติดตะกรุดเงิน พิมพ์ชื่อรุ่นคุณรวยมหาเสน่ห์ องค์ที่สองนะครับ เป็นเนื้อดำผงธูปติดตะกรุดเงิน สิบเก้า ดอก
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ก็จะติดพลอยเสกติดจีวรและก็ติดเกศาของหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
มาชมด้านข้างครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา
มาชมด้านหลังเนื้อดำผงธูปนะครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเองถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
เนื้อนี้สวยงามเข้มขลังครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไปมีอายุมั่นขวัญยืนไปแทนลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
องค์ที่สามนะครับ
ยะ
เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับฝังตะกรุดเงินสิบเก้าดอก
ถาวาริวะ หาปูราปริปูเรนติสาครัง
ด้านหน้าก็จะฝังตะกรุดเงินพลอยเสก จีวรและเกศาหลวงพ่อคูณ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ชมความสวยงามกันรอบๆองค์นะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ
ด้านข้างของเนื้อว่านสบู่เลือดครับ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
มาชมด้านหลังของเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ
จันโทปนรโสยถามณิโช
เนื้อนี้เป็นเนื้อที่พบเจอน้อยที่สุดในบรรดาสามเนื้อนะครับ
ติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ
และแอดก็พาไปรับชมกันทั้งหมดสามเนื้อแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาพระขุนแผน รุ่นคุณรวยมหาเสน่ห์ปี สามหก หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ แล้วแอดก็จะลงเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรไว้ให้ครับ และสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ